ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานบุญประเพณีบ้านนาคูน โอ้คนหลาย จอดเล็กบ่แรงในตามื่นบ่ได้เลยกว่า ลุกขึ้น บ่มีคน เครื่องซื้อไปมาคือเก่า ตาย อ๋อมันคาดอกบักซ้อน ไป พูดไปเท่าไหร่ อ่านี่คือบุญประเพณีพี่น้องบุญประเพณีบ้านนาคูนเด้อ คนหลายอยู่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปชมอยู่ข้างใน นี่คือบรรยากาศในงานพี่น้อง โอ้ยตาย อ่านี่คือภาพบรรยากาศรวมพี่น้องเออ
โอ้ให้กันเลยก็บ่